สวัสดี FC พี พี Auto Car ทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เรามีรถบ้านราคาไม่แรงมานำเสนอกันครับผมวันนี้เรามีเป็น Nissan Super Neo ท็อปสุดปี สองพันหก Auto ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูสีสันรอบคันกันหน่อยครับผม สีสันรอบคันก็ต้องบอกว่าสวยไร้ที่ติจริงๆครับผม ไฟท้ายก็เป็นโฉมแตงโมแล้วครับผมก็ FC ที่กำลังตามหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน ไว้ขับไปไหนมาไหนก็คันนี้ไม่ควรพลาดครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับผม แผงประตูก็เรียบร้อยดีครับผมกระจกปรับข้างไฟฟ้า เดี๋ยวให้พี่ตึงสตาร์ทให้ฟังกันสักหน่อยครับผม ก็ต้องบอกว่ารถฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม ภายในก็เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับผม มาพร้อมจอ Android ใหญ่จุใจครับผม คอนโซลก็สวยสะอาดครับผม ช่องแอร์ไม่มีแตกหักเบาะหนัง มาแผงประตูฝั่งนี้ก็ยังเรียบร้อยดีครับผม โอเคผมก็เดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวสองกันหน่อยครับผม เบาะแถวสองก็ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยครับผม แผงประตูด้านหลังก็ยังสวยสะอาดอยู่ครับผม ห้องเครื่องก็ไม่ต้องพูดถึงครับผม สะอาดเรียบร้อยมากๆครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยครับผมคันนี้ มาแล้วครับผมเจ้า Nissan Super Neo ท็อปสุดปี สองพันหก Auto ของเราครับผม ก็ต้องบอกว่าสวยทุกมุมมองจริงๆครับผม คันนี้ก็จัดไปเลยครับผมราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ก็ FC ที่สนใจก็สามารถทักมาทางเพจร้านหรือจะเป็น YouTube ของเราก็ได้ครับผม กดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดรถสวยๆดีๆจาก พี พี ครับผม